พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and the students of มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University ลำไทร Sub District วังน้อย District พระนครศรีอยุธยา Province. From the 21st November 2021 up to the present, humbly rejoice in the royal merit with the grateful feelings in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the Kings a great protection of the triple gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the Kings ever prosper with the four glorious blessings be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์โดยเสด็จพระราชกุศล สองคณะ ด้วยกัน คณะที่หนึ่งเป็นคณะกลุ่มใจบุญนำโดยคุณนวรัตน์ชูถิ่นคุณรุ่งทิวาสารัน วันนี้ได้ถวายผ้าคลุมจำนวน120 ผืน แด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิตในภาคเช้า ปรารภการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กลุ่มใจบุญ คณะที่สองเป็นคณะสายบุญตุ้ยนุ้ยนำโดยนางสาวปวีณาสิงห์คำคาเจ้าหน้าที่คณะ พุทธศาสตร์วันนี้นำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วมสมทบ เป็นสลัดโรนจำนวน50กล่องและนมกล่องจำนวน50กล่อง ในโอกาสทำบุญคล้ายวันเกิดของนางสาวปวีณาสิงห์คำคาเจ้าหน้าที่คณะ พุทธศาสตร์นะขออนุโมทนาบุญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร
วิวั โก
วินาศตุมันเตบวันวัน โย สุขี เตีย